แต่ LT กับ LX อ่ะหน้าตามันจะคล้ายๆกันนะครับผมมันจะต่างกันแค่ชิ้นส่วนบางอย่างนะครับปี 2017 ขึ้นมา หรือต่ำกว่านั้นเขาจะเรียกว่า 300 italy นะครับผมพวกนี้จะเป็นเครื่อง 300 รุ่นแรกนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับพี่ BIG TTScooterservice อีกแล้วนะครับผม EP นี้นะครับอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับให้รู้จักรุ่นรถเวสป้าด้วยตัวเองก่อนนะครับว่ารถของที่เพื่อนๆขี่กันเองอยู่นะครับเวลาสั่งอะไรหรือแจ้งปัญหารถจะได้บอกรุ่นรถกันได้อย่างถูกต้องนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับผมจะแบ่งในการดูเวสป้าเนี่ยเป็น3 body นะครับ body เล็ก body กลาง body ใหญ่นะครับ เราจะได้จำแนกรถเวสป้าได้ถูกนะครับหรือถ้าเรียกอีกอย่างนึงก็คืออันนี้ก็จะเรียกว่า New Vespa นะครับพวกเวสป้าที่เป็นเวสป้าเกียร์มืออะไรเงี้ยเราจะไม่พูดถึงนะมาเริ่มมันที่ body เล็กกันก่อนนะครับ body เล็กเนี่ยที่ผมเห็นว่ามันจะมี S LX LT LXV อ่ะสี่รุ่นแล้วแต่ LT กับ LX อ่ะหน้าตามันจะคล้ายๆกันนะครับผมมันจะต่างกันแค่ชิ้นส่วนบางอย่างนะครับมันเป็นตัวเริ่มต้นนะครับให้เพื่อนๆไปสังเกตรถที่ตัวเองก่อนนะครับรูปจะเป็นตามที่ผมขึ้นเลยนะครับผมแล้วลึกลงไปมากกว่านั้นอีกนะครับเป็น125หรือเป็น150นะครับเครื่องยนต์จะแบ่งออกไปอย่างนี้ดีกว่าถ้าเป็นยุคแรกเลยนะพวกยุคประมาณปี 2010 ถึง 2011ช่วงนี้จะเป็นถ้าเป็นรุ่น body เล็กนะครับจะเป็นเครื่องคาบูนะครับเป็นคาบูเรเตอร์นะครับจะรู้ได้ไงว่ารถเราเป็นคาบูเรเตอร์หรือเปล่าใช่ไหมครับหันไปดูแคร้งเครื่องนะครับด้านข้างตรงฝาครอบห้องสายพานนะครับให้เพื่อนๆลองดูนะครับว่ามีคันสตาร์ทออกมาไหมถ้ามีคันสตาร์ทออกมาเนี่ยอยากให้เพื่อนๆรู้ไว้เลยว่าตัวนี้น่าจะเป็นคาบูเรเตอร์นะครับผมขยับออกมานะครับเป็นรุ่น2วาล์วนะครับตัวนี้เป็นหัวฉีดเรียบร้อยแล้วส่วนใหญ่จะอยู่ในปี 2011 2012 นะครับ 2013 บ้างบางคันนะครับผมตอนนี้ก็จะมีทั้ง 125 150 เหมือนกันนะครับผมถัดมาก็จะเป็นเครื่อง3วาล์วนะครับเครื่อง3วาล์วแข้งก็จะเป็นกลมๆไม่มีคันสตาร์ท นะครับข้างรถจะเขียนว่า 3VIE นะครับขยับมาอีก gen หนึ่งก็จะเป็น iGet นะครับตรงเครื่องก็จะมีเขียนคำว่า iGet เลยตรงฝาครอบสายพานนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็น iGet เป็นเครื่องปีใหม่แล้วใหม่ล่าสุดก็คือเป็น iGet LED คำว่า LED คือไฟหน้าครับทั้งรุ่น S และ LX เนี่ยตัว LED เนี่ยรู้สึกที่จะมีขายกันก็จะมีแค่ LX กับ S เนี่ยนะครับดูที่ไฟหน้านะตัวโคมไฟหน้าจะเป็น LED จะมีขีดตรงกลางทั้ง2รุ่นเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับอยากให้เพื่อนๆดูรุ่นรถนะครับอันนี้พูดถึง body เล็กอยู่นะ ถัดมานะครับไปที่ body กลางนะครับเราจะมี2รุ่นแล้วกันเป็นรุ่น Sprint กับพิมาวาร่านะครับต่างกันที่หัว กลมหัวเหลี่ยมก็แบ่งอีกเหมือนกัน เป็น 3 วาล์วหรือ i-Get นะครับผมไปดูที่ฝาครอบสายพานเหมือนเดิมนะครับผมวิธีสังเกตง่ายๆนะครับ i-Get LED ก็จะเป็นมีขีดตรงไฟหน้าเหมือนกันนะครับผมทั้ง 2 รุ่นเหมือนกันเลยแต่ที่มันจะมีปัญหานิดนึงก็คือตัว Primavera มันจะมีในเรื่องของยางยุคแรกที่เป็น3วาล์วจะเป็นล้อขอบ 11 หน้าหลัง แล้วมันจะมีล็อตหนึ่งที่เป็น i-Get แต่ยังเป็นล้อขอบ 11 หน้าหลังเหมือนกันนะครับแล้วถึงขยับมาเป็น i-Get ABS ที่เป็นล้อขอบ 12 แล้ว อันนี้เราต้องสังเกตรถของเราให้ดีๆนะครับปีรถก็จะเป็นพวกช่วงปี 2014-2015 เนี่ยจะเป็น 3 วาล์วสักส่วนใหญ่ พวก LED จะเริ่มประมาณปี 2018 จนถึงปัจจุบันนะครับผมเราก็ดูว่าเป็น 125 เป็น 150 อย่างพวกสายพานหรืออะไรเงี้ยมันใช้คนละอย่างกันนะครับ เวลารถมีปัญหาอะไรเงี้ยเราจะได้แนะนำอะไรและแนะนำว่าจุดสังเกตมันมีอะไรบ้างนะครับ ต่อมาก็จะเป็น body ใหญ่ body ใหญ่ก็จะเป็นรุ่น GTS GTV นะครับ จะมี GTS 150 GTS 300 GTV นะครับ แล้วก็มันจะมีพวก 250 ที่บางคนก็มีอยู่นะครับ แต่คนที่ขับ 250 ผมว่าน่าจะมีข้อมูลอยู่แหละ เรามาพูดถึงรถที่อยู่ในท้องตลาดที่เยอะๆแล้วกันนะครับ 150 เนี่ยแบ่งกันเหมือนกัน 3 วาล์วกับ i-Get วิธีสังเกตง่ายๆนะครับ ให้มาดูฝั่งท่อไอเสียนะครับ เหนือคอท่อไอเสียเนี่ยจะมีใบพัดเป็นใบพัดลมเนี่ย อันเนี้ยรู้ได้เลยว่าเป็นรุ่น 3 วาล์วนะครับ ส่วนรุ่นที่เป็น i-Get 4 วาล์วเนี่ยก็สังเกตเหมือนกันจะมีหม้อน้ำโผล่มานะครับ หรือว่าดูจากฝั่งข้อสายพานก็ได้เหมือนรุ่นอื่นๆเหมือนกัน ก็จะเป็นกลมๆกับเป็น i-Get นะครับ แล้วพอปีใหม่ๆที่เป็นปี 2018 19 20 ขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นเขาเรียกว่าตัวดั้งยาว LED นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรอีกแบบหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดให้เรียกว่า GTS 150 2023 แล้วกัน เพื่อที่ง่ายต่อการสั่งอะไรนะครับ เช่นผมอยากได้ไฟเลี้ยวแต่ง เราก็เสนอไปเลย เพื่อนๆบอก 2023 โอเคครับ ของมันตัวใหม่ยังไม่เข้า น่าจะเริ่มทยอยกันเข้ามา มันใช้กับรุ่นเก่าไม่ได้นะ เดี๋ยวสั่งไปจะกลายเป็นเกอร์กันเปล่าๆนะครับผม ต่อมามาพูดที่ 300 นะครับ 300 เหมือนกัน 300 มีเครื่องตัวแรกนะครับ มันจะเป็นช่วงปี 2017 ขึ้นมา หรือต่ำกว่านั้นเขาจะเรียกว่า 300 italy นะครับผม พวกนี้จะเป็นเครื่อง 300 รุ่นแรกนะครับ ง่ายๆ มันก็จะเป็นแบบกลมๆอยู่พวกแข้งพวกอะไรเงี้ย พอขยับมาก็จะเป็น 300 LED ก็เครื่องตัวเดียวกันแต่เป็นดั้งยาวมีไฟหน้า LED นะครับ part บางอย่างใช้ไม่เหมือนกันละขยับมาเป็นเขาเรียกว่า 300 HPE นะครับ ใน HPE มันก็จะมี HPE ธรรมดานะครับ และ HPE Supertech ก็จะแบ่งจำแนกออกไปอีกนะ เวลาดูว่าเป็น HPE ยังไงใช่ไหมครับ ดูตรงฝาครอบเครื่อง มันจะเป็นแบบใหม่แล้ว เวลาสั่นอะไรมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวปัจจุบันล่าสุดก็จะเป็น 300 HPE 2023 มันก็จะมีความต่างทีนี้ต่างหนักเลย ใส่กันแทบไม่ได้เลยนะครับ ก็อยากฝากเพื่อนๆไว้ประมาณนี้ครับผมให้รู้จักรถตัวเองนะครับ ว่าเราใช้รถรุ่นอะไรอยู่นะครับ เราขี่รถรุ่นอะไรอยู่ศึกษาข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับ เวลารถเกิดปัญหาโทรหาเนี่ย มันจะง่ายต่อการสื่อสารกับช่างนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ EP นี้ออกไปด้วยให้เพื่อนๆได้รู้ข้อมูลกันนะครับผม และไงก็เหมือนเดิมนะครับ จะซ่อม จะทำสี จะตกแต่ง จะ service จะ modify นะครับ สอบถามเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับ พี่ BIG ยินดีให้บริการนะครับ ทุกแพลตฟอร์มนะครับผม ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า ไปแล้วครับ